สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะฮะ ช่องพี่เหน่งสายฮานะครับมาดู ปลากัดสวยงามนะครับว่ายามค่ำคืนนั้นปลากัด ที่เราฟอร์มไว้ มีความสวยงามขนาดไหนครับมาชมมาเลยครับ คลายเครียดนะครับคลายเครียด นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ตัวแรกตัวผู้เนาะ อ่าเป็นไง สวยเนาะเนื้อดำ อ่ะตัวต่อมาตัวต่อมา โชว์ตัวหน่อย ดิ้นหน่อย อ่าเป็นไง พอได้พอได้อ่าไม่ขี้เหร่ ครับ ตัวต่อไปเลยกว่าตัวต่อไปมา อ่าเป็นไงเป็นไง พอได้ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ปล่อยไป ตัวต่อไป ก่อวอร์ดจังเลยตัวผู้ อ้าวชมดิ อ้าวว้าวมีสตาร์ด้วยเป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นไงวัยรุ่น นี่ เนื้อดำสวยเชียวอ่า ตัวต่อไปดูดิ อ้าวอยู่ไหนเนี่ย อ่าจะละ อ่าเป็นเนื้อดำนี่เห็นนี่ อ่าโอเค ฟอร์มอยู่นะ ตัวต่อไป อืมมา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 ขอชมหน่อย ขอชมหน่อยเด้อ แต่ยากเลย อ่า อ่าโอเคเนาะ ว้าวเนื้อดำ วัยรุ่นปลาวัยรุ่นนะฟอร์ม ตัวต่อไปโอ้แม่ตัวนี้กำลัง นี่ครับก็ดูครับปลาก่อวอร์ดดีนะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าผมใส่ใบหูกวางนะครับ ใส่ใบหูกวางจริงๆปลาผมเพิ่งใส่ได้สองวันนี้วันนี้วันที่สองนะครับ วันนี้วันที่สองแล้วก็ปลาเขาจะก่อวอร์ด ผมใส่ใบหูกวางไม่เยอะนะครับใส่พอเป็นน้ำสีชา ไม่เข้มมากนะครับเดี๋ยวปลาเขาก็ก่อวอร์ด ปลาที่เขาพร้อมนะครับเขาจะก่อวอร์ดดีนะครับปลาพวกนี้ นี่ฮะ ก่อวอร์ดทุกตัวนะครับ มีทุกตัวก่อวอร์ดทุกตัว ธรรมชาติเขาก็จะก่อวอร์ดอยู่แล้วนะครับปลาตัวผู้ นี่ ก่อวอร์ด นะ ตักเดี๋ยวตักตัวนี้ดูดิ แม่ตัวนี้สวยเนื้อดำ นี่สวยเนาะ โอเคโอเคโอเค นี่ใส่ถ้วยนี่โอเค โอเคนะครับเดี๋ยว พาเพื่อนๆชมปลานะครับสวยๆครับนี่ โอเคโอเค ครับปลาที่ฟอร์มไว้ก็ผมฟอร์มในขวดน้ำห้าลิตรนะครับนี่ ธรรมดาธรรมดาแต่ว่า ปลาก็จะคึกคักดีจังเลยครับนี่ ครับก่อวอร์ดทุกตัวนะครับนี่ ก่อวอร์ดทุกตัว ใบหูกวางครับเพื่อนๆใส่ไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยว วันหลังพามาส่องดูปลาใหม่วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ช่องพี่เหน่งสายฮาปลาสวยงามนะครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เรื่องปลากัดก็ ไว้เรียนรู้กันไปด้วยกันครับ นี่นี่โอเคนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ